สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้จะทำน้ำตกเนื้อนะคะ ได้เนื้อติดมันมา มันเยอะมาก เราจะมาหมักเนื้อกันนะคะ ยังแข็งอยู่เลยอะซอสหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็หมักนะคะ ให้มันเข้าเนื้อ ต่อไปเราจะเตรียมผักนะคะ ผักอะไรบ้าง มะนาว ชีฝรั่ง ต้นหอม มีแค่นี้ เพราะข้าวคั่วก็มีแล้ว อันนี้ต้นหอมนะคะ ต้นหอมที่นี่คือใหญ่มาก ไปเป็นผักชีฝรั่งนะคะ ก็มะนาว หัวหัวหอม ต่อไปเราจะเอาเนื้ออบนะคะ อบแป๊บเดียว ประมาณ ยี่สิบห้านาที อู้หูหู ต้องปรับให้มันค่อยลง มันไม่ต้องสุกมากนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปลวกน้ำอีกอยู่ นี่ อืม น่ากินมาก เพราะเราจะเอาไปลวกอีกอยู่ เราไม่ต้องสุกมากก็ได้ข้างใน ต่อไปแล้วก็เทน้ำออกนิดนึงนะคะ ปิดแก๊สได้เลย
ใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นตามใจชอบค่ะ ชูรสนิดเดียวพอ แล้วก็ รสดีนิดนึง น้ำปลา แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วที่เราคั่วไว้แล้วนะคะ คั่วไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ต่อไปเราจะใส่ผักนะคะ ผักที่เราหั่นไว้ ใส่มะนาว ชิมดูก่อนก็ได้นะคะ ใส่มะนาว มะนาวไม่ค่อยมีน้ำเลยอะ ใส่ หัวหอม ต้นหอม แล้วก็ชีฝรั่ง แล้วก็คนเลยจ้า
อืม อร่อยมาก น้ำตกเราเสร็จแล้ว เทใส่จานเลยค่ะ รอไปอีก สิบห้านาที โอ้ย ข้าวร้อนมาก นะอันเนี้ยว่านหางจระเข้ตายหมดเลยจ้า อากาศร้อนมาก ผักต้นต้นที่เอ่อพริกที่ปลูกไว้ก็ตายหมดแล้วค่ะทำไงดีเนี่ย ตายหมดเลย เอาน้ำให้มันกิน
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.